เก้านี่มันเหนียวดีกว่านี่
ดิบ
ตั้งแต่ทุ่มพุ่นเลยครับ แกร้อนแกจุ่มอยู่พุ่นเนาะ
จะร้อนไล่พุ่นครับ
ฮัลโหล ฮะเจอแล้วเจอแล้ว ไปแล้วไปหนองหงส์ พี่ไหนอ่ะ
ออกแต่มาตั้งแต่
ก็ทางเข้าไปช้า
เจ้าแล้วเหมือนกันนี่
6 โมงครับ
6 โมงไปล่ะ
สวนสัตว์ เดี๋ยวรอเอาศพ
ตามชุดเราได้ประสานโรงพยาบาลครับ ต้องเอาไปก่อนอย่า แล้วต่อมานี่กันนะ เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลจากวัดน้ำเขตเมือง
บอกแล้ว
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวได้หัน แล้วเปิดเดินรอแค่ไหน
เอาเว้นตีให้กู้ภัยขึ้นมา
เอาเว้นตีครับเว้นตี
เว้นตี
มันมากี่โมง ไอ้สรุปกล่าวสองคนรถ ไปพุ่น ตีหน้าสารหงเนาะ
มาค่ำๆแล้วมั้งก็
เปิดมาใจแหน่งใจทานตัวอยาไปโรงพยาบาล
เอาไปปุ้นจะครับพี่
เอาชัวร์ก่อน
มาตลอดนี่แน่
อ๋อ
ถ้าหายรถได้กันแล้วกลับได้กัน
เดี๋ยวเอาไปปุ้นอ่ะเอาตั้งหน้า
เอาชัวร์ก่อนเขาอยากไปโรงพยาบาลก่อนเขากำลัง
เล่าบ้านหลังพ้นไปที่ตลาดเป็นประจำแกทุกวันที่
มาหูไปหาไปกี่โมงที่แกฉีดยาแกบอก
แกเลยบอกได้กินเหล้า
แกฉีดยามาถูกเลยเจ้า
อ๋อจะฉีดยา วัคซีนเข็มสอง
เข็มสองคนย่างเหล้าคนบอกกินนี่นะ คนมาใจย่างสองงาน
ที่หากินเป็นก็อยู่นี่ละ
เจ้า
ปกตินี่เจ้านี่เขามาหู
ต้องมาตอนแรกนะ ประมาณ2 ทุ่มแฟนมาหลอกแล้วแล้วกันนี่ก็บ่หันรถแกก็มาตกมาเจอตอนตี 4โอ้โหโหรถซาเล้งแก สองไฟกับป๊ามันมืด
เอาไปเอาจะไปสับลูกไปจะไปก่อน ประกาศนี้นะ
บ่ฮู้ครับ เขามาเนี่ยอย่างนะ แต่ญาติเขายืนยันแล้วมั้งก็ แม่นละป้าละป้าละ เจอละเจอละ
ถูกเงีย
ตอนนี้เจอแล้วนะครับอยู่กลางน้ำเลยกลางน้ำเลย
ทำไม่เหม็นนะ
กลางสระเลยอ่ะ
วันผูกวันถึงร้อย
คนเนี่ยนะ
ตรงที่
บ้านเกาะหนอง
ไอ้
บ้านหมูเดียวของ
ที่ร้านเขาผมหน้าบ้านเนี่ยใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับเพิ่นไม่อยากจะได้นะครับ
ก็เอาซาเล้งไปลายแล้วก็ลงปล่อยแหน่ง แหน่งไปถึงก้นคงจะแปลงแหน่งแปลงคายแปลงแล้วก็มาถึงข้างกลางมันเอาไอ้เกลอนน้ำใส่กับตัวไว้ สงสัยแหน่งไต้หวันของมาจีนมันก็เลย ลุยเนี่ยเมาด้วย
แล้วก็เกลอนอย่างยังอยู่ก็
ยังร้อยอยู่นั่นแหละ เกลอนแดง แดงกัน
นี่นะรถซาเล้ง กุญแจยังคาเสียบอยู่
ไปเลยเป็นลมเลย
มันก็เอามาเห็น
ไปย่ำยาขึ้นไป ไปดีกว่า ไปย่ำตังลาไปย่ำลายไปย่ำลาย
น้ำมันตื้น ท่วมป่าเนี่ย